อ้าวพี่โยสวัสดีครับพี่
อ้าวนิกแล้วกันนะ
ไม่รู้พี่เห็นว่ามันบอกว่ามันจะไปออกรถใหม่นะ
เอาเลย
เดี๋ยวคงมามั้งพี่ ผมว่าแป๊บเดียวแหละ
เฮ้ยมันเอารถอะไรมาวะเนี่ย
เอ้าโยสวัสดีครับ
นี่ครับวันนี้ขี่อะไรมาเนี่ยกันฮะ
ผมเนี่ยพาวจะ present เลยพี่อยากรู้ไหมเดี๋ยว มาผมเล่าให้ฟังผมขอถอดแมสกันอยู่กันสองคนไม่เป็นไรนะ จริงๆเนี่ยอันเนี้ยมันคือจักรยานพี่จักรยานไฟฟ้า อี เอ็ม ไฟว์ ครับคือผมเพิ่งไปออกมาล่าสุดเลยน่าสนใจมากๆครับ
มันใช้งานยากป่าวะขี่ work มาเนี่ย
จริงๆมันก็ใช้งานไม่ยากนะพี่คือเราขี่มอเตอร์ไซค์กันอยู่แล้วใช่ไหมมันก็ไม่ต่างอะไรกับมอเตอร์ไซค์เท่าไหร่เลยแม้ว่ามันจะเป็นจักรยานก็ตามนะแค่ขี่เนี่ยขึ้นไปนั่งแล้วก็บิดคันเร่งเปิดไปเลยหรือจะปั่นก็ได้เพราะว่ามันขึ้นชื่อว่าเป็นจักรยานใช่แต่ว่าหลักๆในวันนี้ที่ผมขี่มาก่อนมาถึงที่ทำงานเนี่ยผมก็แค่บิดคันเร่งมาเลยพี่ชิลๆขี่มาตามทางเลยครับ
แล้วการใช้งานเป็นไงบ้างวะมันคล่องตัวไหมมันมันขี่เอ่อในแบบไหนได้บ้างอะ
คือต้องบอกว่าง่ายมากๆคนที่เคยขี่จักรยานแล้วก็รู้ว่าความคล่องตัวมันเป็นยังไงเนาะที่สำคัญไอเนี่ยเป็นจักรยานไฟฟ้าพี่มันสบายกว่าเดิมเรื่องความคล่องตัวก็ไม่ต้องห่วงคือขึ้นไปขี่บนทางจักรยานเนี่ยทำได้ง่ายๆที่สำคัญไม่ต้องไปเบียดไม่ต้องไปซอกแซกรถติดแหละเราขี่ในทางจักรยานของเรานะสบายสุดๆครับ
ที่พี่สงสัยนะว่ามันขี่แล้วเนี่ยมันก็เรียกว่าขี่ดีไหมแล้วน้ำหนักมันเป็นยังไงแล้วเห็นมีบาร์ท้ายคนซ้อนมาด้วยเนี่ยคิดว่ามันใช้งานตรงนี้มันใช้ work ป่ะ
โอ้โหมาเป็นชุดเลย <laughs> อันนี้ทีละเรื่อง เอาเรื่องน้ำหนักก่อนคือน้ำหนักเนี่ย หนักกว่าจักรยานปกตินิดเดียวเองครับ
อืม
ถ้าไม่รวมแบตนะน้ำหนักเบามากๆหรือตัวแบตเตอรี่เองเนี่ยก็แค่ห้ากิโลก็คือถือว่าไม่หนักเลย ที่สำคัญคือพี่เห็นอย่างที่บอกเมื่อกี้บาร์คนซ้อนบาร์คนซ้อนคือคนซ้อนนั่งได้ด้วยเพราะว่าเราไม่ต้องไปออกแรงปั่นเหมือนจักรยานปกติแล้วมันมีคันเร่งเข้ามาช่วยดังนั้น ขี่คนเดียวหรือขี่สองคนมีคนซ้อนขี่ไปซื้อของซื้อข้าวใกล้ๆขี่ง่ายมากๆครับพี่
เฮ้ยอย่างนี้เข้าท่าเว้ย
ใช่ใช่โคตร work
หน้าตามันก็ดูดีมันดีไซน์ต่างๆเนี่ย มีไฟหรี่ไฟอะไรแบบ แอล อี ดี ด้วยนะท่าน
แน่นอนอยู่แล้วพี่โหยุคสองพันยี่สิบสองแล้ว ย้าย แอล อี ดี มา
แต่พี่สนใจนะเรื่องแบตเตอรี่มันอ่ะมันเป็นแบตเตอรี่แบบไหนแล้วก็ชาร์จทีนึงอ่ะมันใช้เวลานานไหมชาร์จเต็มแล้ววิ่งได้แค่ไหน
ประเด็นเรื่องแบตเตอรี่เลยนะคือผมจะเล่าให้พี่ฟังง่ายๆหนึ่งคือใช้งานง่ายมากๆพอเราปั่นเสร็จใช่ไหมขี่เสร็จเนี่ยวันหนึ่งพี่จอดที่บ้านปุ๊บพี่เปิดเบาะยกแบตเตอรี่ไปเสียบจึ๊ก
อืม อืม
แค่ไม่เกินหกชั่วโมงแบตเต็มแล้วแล้วชาร์จแบตทีหนึ่งเนี่ยก็คือพี่ขี่ไปได้ยาวๆเลยห้าสิบหกสิบโลสบายมากๆ
อ๋อ โอ้ เข้าท่าเหมือนกันเฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้ขี่มาออฟฟิศก็ถอดแบตยกเข้าไปชาร์จข้างในได้นี่วะฮะ
ใช่ครับ ใช่พี่ผมบอกแล้วยุคนี้สมัยนี้ต้องประหยัดไฟบ้านไม่ต้องใช้
เฮ้ยมึงนี่ฉลาดนะเอารถเอามาชาร์จออฟฟิศเลย
เออเดี๋ยวผมยก ชาร์จได้ไปเลยพี่
เออมันก็คล่องตัวน่าใช้ดีเหมือนกันนะเนี่ย ว่าแต่มันซื้อที่ไหนกัน ไอ้บางยี่ห้อที่ขายใน Shopee Lazada เนี่ยมันเหมือนกันไหม
จริงๆของ อี เอ็ม เนี่ยใน Shopee Lazada ก็มีครับ แต่ว่าพี่อาจจะต้องระวังนิดนึง เพราะว่าจักรยานไฟฟ้าเนี่ยมันมีเยอะมากตอนนี้ แต่ถ้าเกิดพี่อยากได้ของที่มีคุณภาพนะ Made in Thailand มีอะไหล่มีอุปกรณ์ คุณภาพการผลิตไหนจะบริการหลังการขายเนี่ย ถ้าพี่ห่วงตรงนี้นะ พี่ก็ต้องซื้อของ อี เอ็ม ส่วนช่องทางการซื้อเนี่ยนอกจาก Shopee Lazada นะพี่ แฟนเพจเขาก็มี EM Bike หรือตามห้างสรรพสินค้า Banana ไอ ที Home Pro อุปกรณ์ตกแต่งบ้าน อันนี้ก็มีขายแล้วพี่
อ๋อ
หาง่ายมาก
โอเคเลยนะเนี่ย
อันนี้ผมก็ไปเจอมาบนห้างอันเนี้ย แล้วก็ไปถามถามเขาแล้วก็ออกมาเลย
เหมือนจะเคยเห็นในโฮมโปรด้วยขายในรุ่น
ใช่ใช่ นี่แหละ
นี้ถ้าเกิดว่าใช้ไปแล้วเนี่ยมันเกิดปัญหาเนี่ยมันซ่อมที่ไหนได้วะ
เรื่องซ่อมเนี่ยคือง่ายมากอย่างที่ผมบอกพี่เมื่อกี้เลยครับ คืออย่างผมนะ บ้านผมอยู่แถวรามอินทราพี่ ผมก็เนี่ยยกไปซ่อมได้เลยที่ศูนย์ใหญ่ของเขาที่แถวรามอินทรากมหก
อ๋อมีศูนย์ซ่อมอยู่ตรงนี้
ใช่ มีศูนย์ซ่อมใหญ่เลย หรือว่าถ้าบ้านไม่ใกล้แถวนี้เขาก็มี on-site service โทรหา call center เขาได้ หรือง่ายที่สุดนะพี่ พี่คุย ไลน์ แอดไปเลย ที่ ไลน์ แอด moving bike ใช่ ก็คือพี่มีปัญหาที่ไหนเนี่ยเขาจะส่งทีมงานไปเช็ค ไปตรวจให้เลย
On-site service ก็คือเขาไปซ่อมถึงบ้านเหรอวะ
ใช่พี่ถึงหน้าบ้านเลย
โอ้โห work อย่างเงี้ย
เออสบายเลยคือไม่ต้องห่วงว่าซื้อมาใช้แป๊บเดียวพังต้องเปลี่ยนคันอะไรเงี้ย เราเสียตังค์ทั้งทีเอาให้คุ้ม
เออกัน แล้วโรงงานมันอยู่ที่ไหนวะเนี่ยโรงงานเนี่ยมีมาตรฐานอะไรไหมส่งออกไปที่ไหนหรือเปล่า dealer ก็มีกี่แห่งมีที่ไหนบ้าง service ยังไงจะซื้อออนไลน์ทำยังไงบ้างบอกกูหน่อยดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ คือถ้าพี่อยากรู้ขนาดนี้เนี่ย เอางี้ดีกว่าครับ
สวัสดีครับ ผมธนัทธรรมพรหมกุล เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท Life Moving จำกัดครับ บริษัท Life Moving ของทางเรานะครับ ก่อตั้งเมื่อ ห้า ปีก่อนโดยทีมงานคนไทยนะครับ เราเนี่ยมีความมุ่งมั่นที่จะสร้างจักรยานไฟฟ้าที่มีคุณภาพให้กับคนไทยได้ใช้งานครับ เราก่อตั้งโรงงานของเราเนี่ยเมื่อ สาม ปีก่อนนะครับที่นิคมอุตสาหกรรมบางชันนะครับในกรุงเทพ เราเนี่ยได้รับมาตรฐานรับรองคุณภาพ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง เราจึงเดินหน้าต่อเพื่อขอการรับรอง Made in Thailand จากทางภาครัฐ ซึ่งในปีนี้เนี่ยเราจะเริ่มส่งออกจักรยานไฟฟ้าแบรนด์ อี เอ็ม ของคนไทย ไปให้คนอาเซียนได้ใช้งานครับ จักรยานไฟฟ้า อี เอ็ม มีการรับประกันยาวนานถึง ห้า ปี มอเตอร์ สาม ปี ระบบไฟฟ้ารวมถึงแบตเตอรี่ หนึ่ง ปี ในส่วนของการบริการหลังการขายจักรยานไฟฟ้า อี เอ็ม ก็มีบริการหลังการขายทั้งที่ศูนย์บริการของเราเองที่โชว์รูมของเราที่กรุงเทพ แล้วก็dealer ศูนย์บริการทั่วประเทศนะครับ ลูกค้าสามารถไปที่ศูนย์บริการเพื่อรับการบริการได้ หรือถ้าลูกค้าเนี่ยไม่สะดวกที่จะมาที่ศูนย์บริการ เรามีบริการพิเศษคือ On-site Service ลูกค้าสามารถโทรเรียกทางเรา หรือว่าผ่านแอปพลิเคชันของทางบริษัทที่เรามีบริการอยู่ เราก็สามารถที่จะไปที่ On-site Service ที่บ้านลูกค้าได้ครับ ภายในปีนี้เรามีความตั้งใจว่าเราจะเพิ่ม line up สินค้าจักรยานยนต์ไฟฟ้าต่อไปครับสำหรับจักรยานไฟฟ้ายี่ห้อ อี เอ็ม นะครับเราออกแบบเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าทุกช่วงวัยทั้งเด็กนะครับหรือว่าผู้ใหญ่ก็ต้องการจักรยานไฟฟ้า สอง ล้อที่โฉบเฉี่ยวนะครับสำหรับผู้สูงวัย ก็ต้องการจักรยานไฟฟ้าสามล้อที่ให้ความปลอดภัยนะครับก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับทุกท่านมาทดลองสินค้าได้ที่โชว์รูมของเรานะครับโชว์รูมของเราเนี่ยตั้งอยู่ที่รามอินทรากมหกแต่ถ้าเกิดไม่สะดวกที่กรุงเทพสามารถไปที่ศูนย์จัดจำหน่ายและบริการจักรยานไฟฟ้าแบรนด์ อี เอ็ม ทั่วประเทศนะครับกว่าร้อยสาขา